สวัสดีตอนเช้านะครับท่านผู้ชมนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิป ให้ท่านผู้ชม รับชมมานานพอสมควรนะครับวันนี้พอดี ผม ไปซื้อไทรหัวใจเศรษฐีมาค่อนข้างเยอะ นะครับแล้วก็ จะลองตัดพุ่มนะครับ ผมจะลองตัดพุ่มให้ท่านผู้ชมนะครับ รับชมวิธีการตัดแต่งทรงพุ่มนะครับต้นไม้ก็เหมือนกับคนนะฮะ ถ้าไม่มีการตัดแต่ง มันก็ไม่เกิดความสวยงามเพราะฉะนั้นการตัดแต่งต้นไม้เนี่ย เป็นการ ทำให้เกิดความสวยงามนะครับไม่เบื่อนะครับเวลาที่เราดูต้นไม้นะครับแต่ละต้น แล้วเราตัดแต่งทรงพุ่มไว้นะครับมันจะเกิด ความสุขใจนะครับ ซึ่งจริงๆหัวใจเศรษฐีเนี่ยก็มีความสวยงามใน รูปลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเพิ่มความสวยงามให้เขาโดยการตัดแต่งทรงพุ่มเป็นรูปทรงต่างๆเนี่ยก็จะทำให้ เกิดความน่าดูน่าชมมากขึ้นนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรตินะครับที่ได้มาร่วมงานพระราชทานเพลิงศพคุณพ่อผมนะครับซึ่ง ประมาณคนที่มา ร่วมงานนะครับพันกว่าคนนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับในส่วนของหรีดต้นไม้แพรกษานะครับก็ยังให้บริการ ท่านอยู่เป็นปกตินะครับตอนนี้ก็เปิดให้บริการเป็นปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดให้ดูนะครับก็ใช้เครื่องมือแค่กรรไกรตัวเดียวนะครับ ผมเน้นว่ากรรไกรที่ใช้ควรจะเป็นกรรไกรที่คมนะครับแล้วก็เวลาตัดเนี่ย ตัดให้ชิดโคนก่อนที่เราจะตัด ก็จะต้องออกแบบก่อนนะครับอย่างต้นนี้นะครับ ผมจะตัด ในเบื้องต้นเนี่ย4พุ่มก่อนนะครับ4พุ่มตามกิ่งที่ขึ้นมาจากโคนนะครับ เราไม่ต้องไปเสียดายนะครับถ้าเกิดว่าเรา ไปเสียดายกิ่งต่างๆนะครับเราก็จะทำงานนั้นไม่สำเร็จ นะครับ ตัดเลยนะครับ เวลาตัดก็ใช้หน้ากรรไกรเนี่ยนะฮะให้ชิดโคน เพื่อจะ ตัดให้ชิดลำต้นให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ เทคนิคต่างๆก็ไม่มีอะไรที่มัน แปลกจากการตัดแต่ง ต้นไม้ชนิดอื่นๆนะครับเหมือนกัน แล้วก็หัวใจเศรษฐีเนี่ยเวลาที่เราตัดยกพุ่มแล้วเนี่ย มีความสวยงามมากนะครับ กิ่งนี้เอาไว้ก่อนนะครับอันเล็กเนี่ย อันไหนที่ไม่มั่นใจก็เก็บไว้ได้นะครับแล้วก็ไปตัดทิ้งที่หลัง แต่ถ้า เราตัดทิ้งไปเลยเนี่ยมันก็จะหายไปเลยนะครับ ตัดยอด การตัดแต่ง ยอดเนี่ยนะฮะถ้า เราตัด เพื่อจะต้องการให้ติดยอดที่ออกใหม่เนี่ยไปทางไหนนะครับให้ตัดให้ ชิดใบนะครับว่าสมมุติว่าเราจะให้ ยอดขึ้นใหม่เนี่ยขึ้นมาด้านบนนะครับเราก็ตัดชิดใบที่ชี้ไป ทางด้านบนนะครับเพราะฉะนั้นใบสุดท้ายที่เราตัดเนี่ยถ้าชี้ไปทางไหน ยอดก็จะออกทางด้านนั้นนะครับอันนี้เป็น เทคนิคง่ายๆนะครับก็คือเราต้องการให้ยอดเนี่ยออกไปทางด้านไหนเราก็ตัด ให้ใบชี้ไปทางด้านนั้นนะครับ ซึ่งอาจจะไม่ต้องพิถีพิถันขนาดนั้นก็ได้ฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่า เวลาที่เรากำลังจะตั้งทรงเขาเนี่ยฮะก็ควรจะ ดูทิศทางของยอดเขานิดหนึ่งนะครับว่าจะให้ยอดออกไปทางไหนนะครับ เวลาที่เราจะตัดเนี่ย ในแต่ละพุ่ม ควรจะให้มีความสูงลดหลั่นกันไปนะครับอย่าให้สูงเท่ากัน เพราะว่า มันจะเกิดการ แทรกแซงพื้นที่ซึ่งกันและกันนะครับเพราะฉะนั้นให้มี ความลดหลั่นนะครับตามลำดับ เหมือนกับตามลำดับอาวุโสนะครับ กิ่งนี้ไม่ทราบว่าท่านมองเห็นหรือเปล่านะกิ่งนี้นะครับผมจะหยุดความสูงไว้เท่านี้นะครับผมก็เริ่มตัดยอดเลยนะครับ หลังจากที่เราตัดยอดแล้วเนี่ยมันความสูงมันอาจจะไม่ได้หยุดเท่านี้นะถ้าเรา ไม่ ไปตัดเขาอีกนะครับ ก็จะสูงได้อีก แต่ส่วนใหญ่แล้วเราต้องการความสูงไว้เท่านี้นะครับทีนี้ สิ่งที่ต้องการตามมาก็คือให้เขาแตกกิ่งให้มันแน่นนะครับเป็นพุ่ม อันนี้ผมพยายามตัดให้เขาแตกพุ่มมา ในทรงพุ่มนะครับ หนึ่งให้ดูนะหนึ่งกิ่งนะครับหนึ่งยอด อันนี้ก็อาจจะได้อีกพุ่มหนึ่งครับ เก็บไว้ก่อน เอาไว้ตัดทีหลัง กิ่งที่ไปบังดูแล้วในอนาคตจะไปบังทรงพุ่มกันเองเนี่ยให้ตัดออกเลยครับ กิ่งนี้จะไปบังทรงนี้ ตัดออกเลยครับ กิ่งด้านในเนี่ยที่มันเป็น ด้านที่มันเป็นทรงพุ่มอยู่แล้วให้ตัดออกให้หมด ด้านในนี้เอาออกหมดเลยครับไม่เอาไว้เลย เพื่อจะให้เขาด้านนี้โดดเด่นไปด้านเดียวนะครับ ทีนี้พุ่มนี้เรา จะลดขนาดลง ลดขนาดก็คือไม่สูงเท่ากับพุ่มเมื่อกี้นะครับ ในการตัดทรงครั้งแรกเนี่ยนะครับต้องพยายามตัดให้ได้ทุกยอดนะครับ เพื่อให้เขาแตก มาพร้อมๆกันจะได้ไม่เสียเวลาตัดอีก เสร็จนะครับพุ่มที่2ไม่ใช่พุ่มที่2แล้วพุ่มที่3ที่4แล้วครับ ด้านนี้ กิ่งนี้สามารถจะไว้ได้อีกพุ่มหนึ่งก็เอาไว้ก่อน สำหรับความสูงที่ เราต้องการเนี่ยนะครับก็ ดูจากทรงพุ่มเป็นหลักนะครับ ว่าถ้าต้นสูงมากก็อาจจะ เพิ่มความสูงขึ้นมาแต่ต้นนี้เป็นต้นที่เตี้ยนะครับเพราะฉะนั้นผม ก็คงจะทำความสูงที่ประมาณสักเมตรกว่าๆนะครับแต่เดี๋ยว พอเขาแตกยอดขึ้นมาเนี่ยเราก็จะเพิ่มความสูงเขาได้อีกหน่อย ครับหนึ่งต้น ครับมาชมกันใกล้ๆนะครับ เนี่ยนะครับ พุ่มที่เราตัดแล้ว นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะคอยเล็มเรื่อยๆนะครับแล้วพุ่มเขาจะแน่นนะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นกิ่งแค่นี้นะครับ หลังจากที่ เราปลูกไปสักระยะเขาจะแน่นนะครับอันนี้ เป็นส่วนที่กำลังรอการตัดนะครับ เดี๋ยวพาไปชมที่ตัดแล้วนะครับ ครับอันนี้เป็นกิ่ง เป็นต้นที่เราตัดแล้วนะครับ รอพักฟื้นไว้สักระยะหนึ่งนะครับก็จะเอาไปไว้ในสวน นะครับตอนนี้รอให้รากเขาออกก่อนหลังจากที่เราเปลี่ยนกระถางใหม่นะครับ แล้วก็จะไปไว้ในสวน ครับเวลาที่เรา ไปซื้อต้นไม้มานะครับ ในระยะแรกเนี่ยต้องดูแลให้ดีนะครับใน7วันแรกเนี่ยนะครับเพราะว่า บางทีต้นไม้ถูกตัดรากมาก็อาจจะเหี่ยวเฉานะครับอย่าเพิ่งเอาโดนแดดจัดนะครับก็จะทำให้ เหี่ยวแล้วก็ ตายได้นะครับ ว่างจากงานวานไทยจะร้อยมาไร ใบข้าวห้อยคอสาวจำปา เจ้าเป็นเทพธิดาท้องบ้านนาบ้านทุ่ง นุ่งผ้าถุงไทยเดิมครับในช่วงสุดท้ายนี้นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ เกษตรกรพี่น้องเกษตรกรทุกๆท่านนะครับ ผลิตภัณฑ์ของท่านนะครับก็อาจจะขายได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับเพราะฉะนั้นการพัฒนาผลิตภัณฑ์ แล้วก็ทำผลิตภัณฑ์ของเราไม่ให้เหมือนคนอื่นนะครับส่วนการที่คนอื่นจะมาเหมือนเราอันนั้นก็เป็นเรื่องของเขานะครับแต่ถ้าเราพัฒนาของเราอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็จะทำให้ สินค้าของเราเป็นที่ต้องการนะสิ่งที่จำเป็นที่สุดก็คือในเรื่องของความซื่อสัตย์ต่อลูกค้านะครับต้องขาย ของดีในราคาที่เราพออยู่ได้นะครับแล้วก็ในเรื่องของบริการนะครับบริการฉับไวทันใจนะครับบอกส่งเวลาไหนวันไหนนะครับ ขอให้ซื่อสัตย์ต่อลูกค้านะครับและเราก็จะอยู่ได้ในสังคมนะครับ ผลิตภัณฑ์ของผมเนี่ยนะครับ ที่ขายเป็นหลักเลยก็คือหรีดต้นไม้นะครับผมพยายามจะทำให้ วัดมีต้นไม้นะครับหลังจากเสร็จงานศพแล้วแทนที่วัดจะ ได้ขยะกองมาคือมาวัดก็จะได้ต้นไม้ในส่วนของ พระท่านนะครับจะนำไปปลูกตรงไหนบริเวณไหนหรือจะแบ่งปันให้กับ ส่วนราชการต่างๆนะครับเป็นเรื่องของทางวัดอีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นผมขอฝากหรีดทางเลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ ชุดนักเรียนอุปกรณ์กีฬานะครับหรือว่าจะเป็นจักรยานนะครับหรือจะเป็นข้าวสารหรือจะเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับหลังจากเสร็จงานแล้วเนี่ยทางวัดจะได้นำ พวงหรีดนะครับหรีดที่ เป็นทางเลือกนั้นไปใช้ประโยชน์นะครับถ้าเป็นชุดนักเรียนก็ไปแจกให้กับเด็กนักเรียนโดยเฉพาะโรงเรียนที่ติดวัดนะครับเรา ยังมีเด็กที่ต้องการความช่วยเหลือเยอะแยะนะครับหรือจะเป็นหนังสือเรียนหรือจะเป็นหนังสืออะไรก็แล้วแต่นะครับเรานำสิ่งดีๆเข้าวัดนะครับสิ่งที่จะได้ตามมาก็คือวัดได้สิ่งที่เราไปนะครับความสุขใจก็จะเกิดต่อผู้ให้และผู้รับนะครับขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนครับสวัสดีครับ